โยโออิงอือเออโย
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้อายุสิบเก้าครับพี่
ส่วนสูงน้ำหนัก
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบมาน้ำหนักชั่งล่าสุดครั้งล่าสุดจริงๆนะพี่หกห้าครับ
ปัจจุบันเรียนที่คณะไหนครับ
เอ่อเรียนคณะวิทยาการจัดการนะพี่
ตอนนี้โสดหรือมีแฟน
อ่ามีคนคุยฮะคนคุยอยู่เนี่ยผมมาซื้อน้ำให้เขาด้วย
นี่สมมุติว่าไม่มีคนคุยไม่มีแฟนชอบผู้หญิงสเปคแบบไหน
ได้ทุกสเปคพี่อยู่ที่จิตใจฮะ
นั่น นิสัยยังไง
มันก็นิสัยดีนิดนึงรักสัตว์ชอบแบบธรรมชาติ
เออ
บ้าๆเข้ากันได้พี่
อายุที่ชอบช่วงอายุ
อืม อ่ามากกว่าเรานิดหน่อยน้อยกว่าเรานิดนึงได้แต่ ผมไม่เน้นติดคุกอะพี่จริงๆแต่ก็แต่ก็นิดนึงก็ได้พี่คุกผมก็คือคุกกี้แหละ
สมมุติว่าเราเลือกผู้หญิงได้สามข้อข้อดีของเขาเราชอบข้อดีเขาอะไรบ้าง
น่ารักตัวเล็กแล้วก็รักสัตว์ฮะ
สถานที่เดทที่เราอยากจะไปกับเขา
ซี ไอ ยู ฮะจันทร์เกษมครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นจันทร์เกษมครับ
ผมเรียนที่นี่ฮะเดททุกวันครับที่นี่
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราคบกันไปจนถึงแต่งงานเราอยากเลือกสถานที่แต่งงานเป็นที่ไหน
ราชภัฏจันทร์เกษมครับ
มึงไปที่อื่นบ้างก็ได้และสมมุติว่าเราจะให้ของขวัญเขาหนึ่งอย่างของขวัญที่อยากจะให้คืออะไร
ให้บ้านครับให้รถให้สัตว์ตัวเล็กๆใช่ครับพี่ผมรวยฮะมีตังค์แต่ไม่มีจะกิน
ไปทางสายเปย์ว่างั้น เออ เฮ้ย สุดยอด ผู้หญิงคนที่คุยอยู่ปัจจุบันเนี่ยชอบอะไรเขาเป็นพิเศษ
ชอบทุกส่วนที่เป็นเขาครับชอบนิสัยชอบทรงผมชอบการแต่งตัวและชอบการพูดจา
เลือกเพลงให้เขาได้หนึ่งบทเพลง
แค่เธอครับของเจฟ
ขอท่อนฮุก
แค่เธอขอพี่เธอ
เอาไว้ก่อน
โยโออิงอือเออโย
TAIYANG CUPID